ก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมพีจีในด่าน A dustytrip นะครับ วันนี้ฮะผมเห็นอัปเดตใน Discord นะผมเขาแจ้งเตือนมาว่ามันมี หลุมหลบภัย ในระยะทาง สองหมื่น เมตรในด่านนี้นะครับ ผมเห็นมันอัปเดตมาใหม่ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าข้างในมันจะมีอะไร แต่ผมเท่าที่ผมไปดูมาแล้วก็ เท่าที่เห็นนะคือมันเข้าไปยากมาก ไอ้ยากนะที่นี้คือถ้าผมไม่มีปืนดีๆเนี่ยคือผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงได้เลย และในวันนี้ครับผมจะไป หลุมหลบภัยนั่นกัน ดูซิว่าผมจะ รอดหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงในการเดินทางครั้งนี้ โอเค เดี๋ยวการ ประกอบรถครั้งนี้เนี่ยผมก็จะ อาจจะแวะหาอาวุธระหว่างทางครับผม โอเคสิบแปดลิตรไป รถสีแลมโบของเรา ซึ่งคันนี้มันโคตรพ่อโคตรแม่กินน้ำมันเลยนะท่านผู้ชม หึเสียงใครจาม เฮ้ย ชิบหายท่านผู้ชมเสียงบินอู้ แม่งมาไงวะเนี่ย โอเคบ้านหลังแรกผมขอดูก่อนว่ามันมีอาวุธอะไรที่ โอ้ ไม่ใช่แค่อาวุธครับ มีคนอยู่ในบ้านด้วยฮะ หลังบ้านน่าจะไม่มีอาวุธอะไรนะผมผมขอเข้าไปดูในบ้านแล้วกัน รถคันนี้ครับผมอย่างที่ผมบอกมันกินน้ำมันสุดๆเลย โหเนี่ยผมวิ่งมาแค่ห้าร้อยเมตรครับผมกินไปแล้วสามลิตรครับจากสิบแปดเลยสิบห้า โอ้ดูเหมือนว่าจะมี ฝนดาวตกนะครับ โอ้ปั๊ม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 ผมขอแวะปั๊มก่อนแล้วกันโอ้ดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะน่าจะตีแรงน่าดูครับ แต่ผมขอวิ่งดูรอบปั๊มก่อนโอ้โหไม่มีหน้าต่างให้ผมดูด้วย แย่ละสงสัยผมต้องเอาอู้ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับดาวตกพวกนี้ ผมคงต้องอุ๊ย มากลับมาในรอบนี้ เฮ้ยเหมือนเขาจะพักกันว่ะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดบั๊กนะ อย่านะ ขอดูหน่อยว่าข้างในมีอะไรไหมเปล่า เฮ้ย สุดยอด ไดนาไมต์ครับ โอเคครับได้เยอะอยู่นะผมสามสิบแปดลิตร โอเคได้เวลาเดินทางต่อ เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยกระสุนครับท่านผู้ชม มีน้ำไหม ขอออยกับน้ำหน่อย โอเคครับ เหมือนจะเริ่มสว่างแล้ว ไป เป็นการมืดที่นานสุดๆ เกมนี้ผมถ้ามันมืดนี่คือแบบว่ามองแล้วไม่เห็นเลยจริงๆ ตอนนี้ผมต้องรีบหาออยกับ น้ำนะครับ ผมจะลองแวะบ้างข้างหน้าดู โอเคครับ โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย ผมอยากจะเอานี้ออกไปจริงๆเลย มันออกไปได้ไหมอะ มันเสียงดังมาก โอเค ผมคงต้องใช้ปืนครับ เพราะว่า มันโหดนะครับด่านนี้ โหดกว่าทะเลทรายเยอะครับ ตามมันตายแล้วนี่หว่า เฮ้ย ทำ เดี๋ยว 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 ทำไม เหมือนเน็ตจะไม่ดี มีใครอยู่เปล่า โอเค ไม่มีครับ หวังว่าจะมี โอเค น้ำมันมีแล้ว นี่ไงน้ำ สุดยอดครับ เจอน้ำครับ แต่ไม่เจอออยฮะ โอ้โห แย่แล้ว เจอน้ำมันแต่ไม่เจอออยครับ ผมเจอพัดลมด้วยสิ น้ำมัน โอเค ยุบไปหน่อยครับ โอเค ผมเติมน้ำก่อนแล้วกัน น้ำมีเท่าไหร่ โอเคครับ น้ำเป็นเติมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนะ น้ำมัน เดี๋ยวผมจะเก็บไอ อันล่าสุดไว้แล้วกันครับ โอ้โห มันติดกันอีก ให้ตายเหอะ โอเค แยกกันก่อน ข้างหน้ามีบ้านอีกแล้วครับ ผมจะต้องหาออยให้ได้ฮะ โอ้ มีคนเฝ้าอีกแล้วครับ แว่งี้ทุกว่ามันก็ไม่ไหวแล้วครับ แต่ว่าของมันต้อง ของรถมันต้องใช้นะฮะ รถ ไรรถมันกิน โอ้โห กินเก่งมาก ปืน ตายซะ ไม่ออยหรือเปล่า ขอดูก่อน โอเค ผมต้องหาวิธีเติมกระสุนให้ได้ เจอน้ำครับ เจอไดนาไมต์ครับ แต่ไม่เจอออย ผมจะไปถึงหรือเปล่า ผมยังไม่รู้เลยนะ ถ้าไม่ถึงก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วกัน ใครที่รู้ บอกผมหน่อยว่ามันเติมกระสุนยังไงครับ ตอนนี้ปัญหาของเราคือเราไม่มีออย มา คุณมีออยหรือเปล่า อย่าเข้ามานะ อ๋อ แล้วปืนกูลั่นไปไหนก็ไม่รู้ อ่าฮะ อุ้ย ไม่ไม่ไม่มีออย ผมต้องไปผมต้องไปผมต้องไป ปิดประตูอ่ะมาไม่ได้แล้วไปแล้วโชคดีพี่ชาย เฮ้ยอะไรอะ น้ำเหรอ ผมต้องข้ามน้ำไปเหรอ อ๋อต้องเอาน้ำมันอ๋อดีนะที่ผมเอาน้ำมันมาด้วย อันนี้แล้วกัน หวังว่าจะใช้ได้นะ ประมาณสองพอแล้วเปลือง ไป อ้าว อ้าว เครื่องไม่ติดครับท่านผู้ชม ทำไงอ่ะ อ้าวเดี๋ยวนะ เครื่องมันก็ทำงานอยู่นี่แล้วทำไมไม่ไหลไปอ่ะ ผมต้องถอดสลัก อะไรหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไม มันไม่ไปอ่ะ อ่ะฮะแล้วผมต้องกดอะไรไหม ปึ๊บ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  ก็ไม่มีให้กดเนี่ย เนี่ยเห็นปะท่านผู้ชมน้ำมันมันคือคือน้ำมันมันไหลไปเรื่อยๆเลย แล้วแล้วทำไงอ่ะ ลองลุยน้ำได้ไหมวะ อ้าว อ้าวรถก็ลุยน้ำได้ แล้ว แล้ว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 มีไว้ทำ มีไว้ทำไมวะ งงเลยเดี๋ยวนะรถดับน่าน่าจะออยหมดแล้วครับ โอเคมีบ้านข้างหน้าขอไหลไปดูหน่อยแล้วกัน อ๋อท่านผู้ชมผมคงต้องไปได้แค่นี้ แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมมาถึง ห้าพัน เมตร อ่ะถึงแม้มันไม่ใช่เป้าหมายของเราครับแต่ แต่ก็มาถึง ห้าพัน เมตรครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมอาจจะเอารถตู้มาแทน เพราะว่ารถคันนี้มัน กินเยอะสุดๆครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้อาจจะผิดแผนไปนิดหน่อยครับ งั้นวันนี้ ไปแล้วครับ เจอกันครับ
Be my bitch, be my bitch, be my, be my bitch, be my bitch.